เราขอแนะนำ ตามทำนอง โอรส องค์ลองเชียงลุง ที่ยกทัพมา ใจข้าไม้มุ่ง ให้คนเชียงลุง ลือลั่น ว่าเด็กอย่างเรา ด่าไอ้เท่าชลา มึงฆ่าบิดา กูได้ มารดาปิดห้อง ร้องไห้ มึงไม่ละอาย อัดอัน
ทุกเรื่องที่เรา เจ้าอยากรู้ เราจะเป็นผู้ เปิดเผย อย่าพึ่งละอา ฟังข้าเอื้อนเอ่ย สักครั้งไม่เคยบีบคั้น
มึงอย่าแก้ตัว เพราะกลัวหัวตก
ไม่ได้หยิบยกยวนยั่ว
จงหยุดหอนเห่า กูจะขอเงาหัว
อารมณ์เริ่มมัว ยึดมัน
สู้กันดีฝ่าข้าไม่กูหัว
ถ้างั้น ไม่ต้องมัวคุยกัน
ตายแน่ตายตาย เด็กหรือจะสู้ผู้ใหญ่ได้
ในเมื่อเจ้าลองดีกับข้า ขอเชิญ เพชรรัตน์ อย่าหาว่าข้าโหดร้ายกับเจ้า
เชิญสิวะ
ช้าก่อนไหมอ่ะพระองค์ท่าน
เอาสิวะ
เพชรรัตน์
ทรง ทรงได้โปรดอาญาโทษมีผลเกล้า
เจ้าเป็นใคร
เกล้ากระหม่อมให้นามว่าฟ้าคำราม
ฟ้าคำราม
เป็นทหารขององค์เพชรรัตน์ การที่พระองค์ท่านเงื้อดาบหมายจะปิดชีวิตขององค์เพชรรัตน์ ตอนนี้ณแผ่นดินเชียงรุ้ง สิ้นองค์พระมหากษัตริย์ เหลือก็แต่เพียงองค์ราชบุตรเพียงพระองค์เดียว หากสิ้นองค์เพชรรัตน์ไปแล้ว ใครเหรอพะยะค่ะ ที่จะครองรัตนบัลลังก์สืบเนื่องต่อไป ทรงตึกตองดูสักนิดครั้งนี้เกล้ากระหม่อมอยากจะขอองค์ เพชรรัตน์ไว้สักครั้งหนึ่งเถิด
ฟ้าคำราม ข้าเทวฤทธิ์ ไม่เคยที่จะโหดร้ายต่อผู้ใด แต่เพชรรัตน์ กล้าลองดีกับข้า ข้าจึงต้องออกมาหมายที่จะสั่งสอน ด้วยยามนี้เจ้าพ่ายแพ้ ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ฝีมือเจ้ามันยังอ่อนหัดนัก เจ้ามาทางไหน กลับไปทางนั้น เป็นราชสีห์ในพงไพร อย่าเป็นราชสีห์กินน้ำข้าวเลย
ขอบพระทัยพระยาค่ะองค์เทวฤทธิ์
เหมือนมรสุม ลุมซัด
เป็นเช่นไรล่ะพะยะค่ะ
แทบเสียประสาท ซบเศร้า เริ่มอ่อนล้า ปวดร้าว สุดแสนจะเศร้า ไม่สาง คนไกลหมิ่นกู จะไม่โกรธ คนกันเองทำให้โอด อับอาย พวกไหลพวกเลื่อม เสื่อมเลื่อมใส จี้จุด ปวดใจ เจ็บจัง จี้จุดปวดใจ เจ็บจัง ให้โลกเขาลืออย่าห้ามลือประวัติ ว่าเราคือชาติเชิงชาย ไม่ให้มินกู ผู้เกรียงไกร ผู้แพ้ยอมพ่าย ล้มพาง ให้โลกตราตึง ถึงทั่วทิศ ขอปิด ชีวิต เอวัง เกียรติของกูผู้แพ้
องค์
แทบจะแทรกพระแม่ธรณีนี้นะฮะ ยกกองทัพมาในครั้งนี้ หวังว่าจะมากอบกู้เอกราชกลับคืน แต่ต้องกลับกลายเป็นฟาร์มพ่ายแพ้ ถ้าจะแบกฟาร์มอัปยศ กลับไปสู่พื้นแผ่นดินเชียงลุง
ตายแน่ตายตายตาย
คงจะทำให้พระพี่นางโชเล่ ต้องทุกข์ระทม และอับอายเป็นยิ่งนัก
อย่าพระยาค่ะพระองค์ท่าน
เกียรติของกูผู้พ่าย ขอมอบให้เดวแม่พระเพลิง บิดาอยู่ไหน บิดาอยู่ไหน
อย่าพระยาค่ะ
มารับลูกไปด้วยเถิด
อย่าพระยาค่ะพระองค์ท่านอย่าพระยาค่ะ องค์เพชรรัตน์ สมเป็นเชื้อหงเหมราช ขอบใจพระยาค่ะ เมื่อครั้งนี้สิ้นพระองค์ท่านไป การที่จะครอบครองรัตนบัลลังก์หลวงของข้าพเจ้า มันก็ใกล้เข้ามาทุกที
ยอดดวงใจของข้า
พี่ขวัญลุง
ขวัญลุงผู้นี้ ทั้งสี่ห้องหัวใจ ขอมอบให้แก่องค์หญิงเพียงผู้เดียว
หญิงดีใจจังเลยที่วันนี้ท่านขวัญลุงลงมาหาหญิง
หัวใจมันเรียกหาอยากจะเจอหน้าแต่องค์หญิง ทุ่งแสงทองแสงสาดส่องอาบนภา อาบผิวหน้ากินแก้มนวลชวนดมรูปรมช้อยชิว กินแก้มปิว วิว บรังสีจูบจันทาสรรสร้างอารมณ์
ช่างสรรเสกเหมือนพระเอกในนิยายอวดลวดลายใช้เชิงชายไม้เชยชม หลอกลวงลิ้นใช้คนเล่นเคอลม ใจไม้คมอารมณ์แล้วคมอุรา
โลกเขาสร้างมวลไม้หมู่คู่พมร
ฟ้า อำพรทินกรคู่จันทรา
จมูกพี่แหลมต้องคู่กับแก้ม การดา
ใจ กล้ากันขอเพชรเม็ดเท่ากำมือ
หนุ่มเอ้ยหนุ่มกลุ่มใจไม่เคยเจอ
ซื่อแสนซื่อมาจุมพิษคิดไม่ซื่อ
จูเพียงนิดคิดอย่างไร
อายคนเดือ
ยอมเสียชื่อ
อย่านะเดี๋ยวจะอายแฟน
มันมากเกินไปแล้วไอ้คุณลุง
คุณลุง
นี่มันเรื่องอะไรกัน เจ้าถึงมาตบใบหน้าของข้าสิงห์คำรน
นี่มึงมาซ่าเดี๋ยวมึงจะเศร้า ไงแยงรักเราเร็วร้าย
ใจเย็นนะ
ร้องตัวต่อตัวเฮ้ยว่าใครจะตาย วันนี้กูไม่เหมาะเมง ไอ้คุณลุงมึงอย่าทะละวันนี้มาท้าถึงที่ เดี๋ยวจะลงทับเฮ้ยว่าดับเป็นผีโปรดฟังว่าจีร้องเก่ง
จุดนะ
โปรดฟังว่าจีร้องเก่ง ตัวกูไม่กลัวใจกูนี่กล้าใหญ่มึงนี่บ้าไม่เกรง มันมากเกินไปเลยคุณลุง
ไอ้สิงคำรน สันดานมึงถอย
มึงเพิ่งรู้
กูจะไม่ปล่อย มึงไป ไอ้คนโหดชีพมึงต้องหาย มาฟังปลาใส กูเล่ง โถยปากอับปี แหมมึงดีแต่ปากดอยไม้ มีดัก นักเลง
ไอ้คุณลุง มึงอยากรู้ไหมที่กูต่อยหน้ามึงเพราะอะไร
เหตุไฉนกันเล่า
ฟ้าหญิง กูแอบรักชอบมาเป็นเวลาเนิ่นนาน แต่กูไม่นึกเลย ว่ามึงจะคิดมาแย่งฟ้าหญิงไปจากกู เอาอย่างนี้สิคุณลูก ตัดสินกันด้วยแบบลูกผู้ชาย มึงกับกูมาสู้กันใครชนะหลีกทางให้ความรักต่อกันแล้วกัน
ถ้ามึงหากมึงคิดว่ามึง ฝีไม้ลายมือมึงแน่ เชิญเถิด
ถ้ากูไม่มั่นใจกูไม่เป็นโกหรอก
ขวัญลุงระวังตัวด้วยนะ
หยุดนะ จงหยุดยับยั้ง ฟังคำปราศัย นี่เหตุไฉน กันนะ ทำตัวเหมือนสัตว์ ขาดภาษา ทำคนเหมือนคนบ้า อวดเบ่ง มันสุดละอา พา อึดอัด เกลียดนักพวก กัด กันเอง
แม่นม
นี่มันอะไรกัน พระธิดาเพคะ
แม่นม
มันเกิดอะไรขึ้นเพคะพระธิดา
คือว่า หญิงเนี่ยนั่งคุยอยู่กับขวัญลุงคุยกันอยู่ดีๆสิ่งคำรนมาจากไหนก็ไม่รู้มาท้าต่อยท้าตีขวัญลุง แม่นมหญิงขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ขออะไรอีกล่ะเพคะ
แม่นมอย่านำความเรื่องนี้ไปบอกกับเสด็จพี่เลยนะหญิงกลัวความผิด
พระธิดา หม่อมฉันสัญญาเพคะว่าจะไม่นำความเรื่องนี้
แม่นมสัญญานะจ๊ะ
ไปบอกฟ้าหญิงโชเล่แต่องค์หญิงต้องสัญญากับหม่อมฉันก่อนว่าครั้งนี้เป็นครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้าย
จ้ะหญิงให้สัญญาจ้ะแม่นม
จริงนะ เจ้าสองคนนะกัดกันเหมือนหมา เก่งกันนักใช่ไหม มีฝีไม้ลายมือดีทั้งคู่ทำไมเล่า ทำไมเจ้าไม่เอาฝีไม้ลายมือนี้ไปกอบกู้ช่วยฟ้าหญิงนี่ก็ได้เวลาที่จะไปขึ้นเฝ้าฟ้าหญิงถ้าหากเกินเวลา ฟ้าหญิงจะตัดหัวเจ็ดชั่วโคตรจำไว้
เหรอ มึงจำกูไว้นะ วันพระ มันไม่มีหนเดียวหรอกไอ้ขุนลุง สักวันหนึ่ง มันคงจะต้องเป็นวันของกูบ้าง
เชิญเถิด หากวันใดที่คิดว่าฝีมือท่านแน่ ข้าขุนลุง จะรอเสมอ
เก่งนะพวกมึงระวังกูจะลอบกัดกันแล้วกัน
กษัตริย์หญิง ผู้หญิงพยอง ในใจยังคงความแค้น จะนอนจะนั่งฝังอกแน่น ก็เพราะความแค้นเรานี้ คนชัยนารายณ์ ลุกรำ เข้ามาเหยียบย่ำเชียงรุ้ง โอกาสมี เรานี้จะมุ่งปลดแอกเชียงรุ้งเร็วรีบ เราอยากจะเชือดให้เลือดมันฉีดแค่จะได้ปิด บัญชี ข้าพเจ้าเอง ในนามของโชเล่
กระหม่อมสิงห์คำรณ ขอทำความเคารพต่อฟ้าหญิงโชเร่ด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดทหารคู่พระทัยของข้า
เก้ากระหม่อมคุณรุ่งถวายบังคมเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเพคะ หม่อมฉันเด่นล่าขึ้นเฝ้าแล้วเพคะ
ขอบใจมากที่ขึ้นเฝ้าเราโชเร่ ตรงต่อเวลาทุกๆคน แต่จะมีใครรู้บ้างไหม ภายในใจของข้าพเจ้าโชเล่ทุกวันนี้ มีแต่ความทุกข์พระทัย เมืองเชียงรุ้งต้องตกต้องเป็นเมืองขึ้นของเมืองชัยนารายณ์โดยที่ยังไม่มีหนทางที่จะปลดแอกออกจากบ่า
ขอเดชะที่ทรงโปรด พระองค์ท่าน บัดเดี๋ยวนี้เราทหาร ที่อยู่ในใต้อานัตของเกล้ากระหม่อมสิงห์คำรณ ฝึกปือฝีไม้ลายมือเป็นอย่างดีรอเพียงแต่ว่า องค์หญิงจะประกาศอิสรภาพเมื่อไรเท่านั้นแหละพระเจ้าค่ะ
เรื่องนี้สำคัญแล้วแต่ยังมีเรื่องที่น่าห่วงกว่า นั่นคือศรีอนุชาของเราหวั่นใจเหลือเกินว่าจะคิดการใหญ่
เพชรรัตน์
ศรีอนุชา ตายแล้ว
เพชรรัตน์น้องพี่
คุณกระหม่อมของแม่นมเป็นอะไรไปเพคะ
เพชรรัตน์ แม่นม
ใจเย็นๆเพคะองค์หญิง
ทรงได้โป รดอาญาโทษมีผลกล้า ที่เกล้ากระหม่อมขึ้นเฝ้าครั้งนี้ เพื่อจะยอมรับความผิดทุกประการพระค่ะ
ความผิดสิ่งใดกัน
เนื่องด้วยเกล้ากระหม่อม ใจไม่กล้าพอที่จะห้ามปรามองค์เพชรรัตน์ องค์เพชรรัตน์วู่วาม อยากจะปลดแอกร่างอายให้นับแผ่นดินเชียงรุ้ง จึงสั่งให้เกล้ากระหม่อม เดินทางเข้าสู่แผ่นดินชัยนารายณ์ เพื่อท้าประลอง กับองค์กษัตริย์เทวฤทธิ์ แต่เนื่องด้วยองค์ เพชรรัตน์ด้อยซึ่งฝีไม้ลายมือ พลาดท่าเสียที เกล้ากระหม่อมอ้อนวอนแล้วอ้อนวอนเล่า ขอแล้วขออีกขอความเมตตาจากองค์เทวฤทธิ์ แต่องค์เทวฤทธิ์ก็หามีไม่ ใจดำอำมหิต ใช้พระแสง เชือดคอองค์เพชรรัตน์สิ้นแล้วพระยาค่ะพระองค์ท่าน
ช่างเลวนะ แต่การตายของศรีอนุชาของข้าครั้งนี้ เป็นการตายสมด้วยชายชาตรี สมด้วยศักดิ์ศรี ราชบุตรแห่งเมืองเชียงรุ้ง แต่ไอ้กษัตริย์เทวฤทธิ์ใจโฉดต่างหาก ที่มันไร้ด้วยจิตใจเมตตาปราณี ฆ่าได้แม้แต่เด็กที่ไม่มีทางสู้ เพราะฉะนั้นแล้ว ฟ้าคำราม
รับด้วยเกล้าพระยา
เร่งนำพระศพของศรีอนุชาเรา สู่หอธรรมสังเวชก่อน
รับด้วยเกล้าพระยา
พ่อเอ๋ยทูลกระหม่อมของแม่นม
หมดเวลาแล้วเด่นล่า
อย่าเสียพระทัยไปเลยเพคะ
แม่นม หมดเวลาที่จะมาโศกเศร้าเสียใจแล้ว ทุกๆคนก็รู้อยู่ ไอ้กษัตริย์เทวฤทธิ์ มันฆ่าสมเด็จบิดาเรา เท่านั้นยังไม่พอ มันยังนำศรีอนุชาเพชรรัตน์ พัดพรากไปจากเราอีก เพราะฉะนั้น ถึงเวลาแล้ว ที่เมืองเชียงรุ้ง จะต้องประกาศอิสระเสียที สิงห์คำรณ
รับได้กล่าว
รับคำสั่งจากข้าพเจ้าโชเล่ กรีธากองทัพบทขยี้เมืองของไอ้กษัตริย์เทวฤทธิ์ให้ลาบเป็นหน้ากองไอ้อีคนใดก็แล้วแต่ถอยเพียงก้าวตีนกากูจะกดหัวมัน
รับราชโองการพระเจ้าค่ะ
ใจเย็นเพคะ
น้อมคำนับรับอาสาโดยไม่รอช้า อยู่เฉย ชีวิตของมัน ต้องสังเวยสุดที่ จะเอ่ยครั้งนี้กระหม่อมทูลาพระยาค่ะ
จะขอตามราไปท้ารบ
ฆ่ามันให้ได้
พวกมันต้องพบ ความพ่าย พวกมันต้องถึง ความตาย ฟังคำปราศัย กูนี้ ก็กระหม่อมทูลาพี่
ฆ่ามันให้ได้ทุกคน สิ่งคำรอนคำนับเป็นทับหน้า เราจะตามล่าทับลวง สร้างโหดให้เห็น อย่าเป็นห่วง ให้ มันถึงสวงศักดิ์ศรี ต้องเป็นหญิงกล้าใครว่าไม่กลัว ให้ชายพันพัวเห็นภาพ ให้ชายนอบน้อมยอมคำนับ แล้วมากลมกราบ หญิงนี้ จะไม่วาบวามไปตามจังหวะเหมือนเท้า สุรังนาริง เดนด้ารอพี่อยู่ที่นี่แล้วพี่จะนำชัยชนะกลับมาเมืองเชียงรุ้ง
ใจเย็นเพคะ เรื่องร้ายๆอาจจะเป็นดีก็ได้ อย่าวิตกกังวลไปเลยเพคะ
เป็นห่วงพระพี่นางเหลือเกิน
นี่คือแสนยานุภาพจากเชียงรุง นำโดยฟ้าหญิงโชเล่ให้ข้าสิงห์คำลนเป็นทัพหน้าบุกเข้าสู่ชัยนารายณ์
ท่านคือสิงห์คำลนยกทัพมาครั้งนี้ต้องการจะปลดแอกออกจากบ่าข้าพเจ้าขุนเลิงเป็นแม่ทัพแห่งเมืองชัยนารายณ์ ถ้าเกิดฝีมือ คิดว่าแน่ข้ามศพข้าพเจ้าไปก่อนแล้วกัน
บ้านใครอยู่อู่ใครนอนบ้านใครใครก็รักเมืองใครใครก็รัก ถ้าเจ้าคิดว่ากองทัพของเจ้าแน่ก็เชิญเถิด
ถ้าหากว่าเพลงดาบของชัยนารายณ์มันแน่ เชิญเรียงหน้ากันเข้ามา
ฆ่ามัน มึงจะหนีกูไปไหนกันเล่า
ทำไมเหมาะสม คนล้มยังซ้ำนิสัย เลวทรามที่สุด ผิด ลักษณะเหมือนกับอมนุษย์ ขอร้องให้หยุดอวดใหญ่ จะขอรวบรัดเรากระตัดเชียงรุ้ง วันนี้ รัดทุ่งเหยียบทิล จะขอวัดดวงทวงแผ่นดินยอมแม่ชีพสิ้น ตัดใจ จะเป็นอย่างไร ขอเอาใจเขาแรก จะขอปลดแอกร่างอาย กษัตริย์เทวริต แม้แต่คนที่ไม่มีทางสู้เจ้าก็ยังไม่มีใจเมตตาปราณี
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่